เหรอ
ม้วนเอาถิ่มที่ผู้เห็น
โอ้ย มันน่าจะหายแล้วแหละพ่อเอ้ย
ว่าแต่ก็ตาย เอายังของดีของไม่ดีไว้ได้กับทีมือ มันมีคำที่เรา
ขอบคุณค่ะ ลูกสาวพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกสาวเอาแบบอุ้ยไม่แล้วเหรอคุณหมอ อ๋อจะดูคุณหมอเหรอคะ อืม ทำไมอะลูก
ร้อนด้วย
อ๋อตัวร้อนเนี่ยจับหน้าผากดูอย่างเงี้ยเนี่ยจับหน้าผากตัวร้อนแล้วก็เอาเครื่อง ถุงเย็นมาประคบที่หน้าผาก พอประคบเสร็จเอาหายแล้วหายตัวร้อนแล้ว อันนี้มาเรียกพ่อ
หิวข้าวเหรอ
เดินเดินมาหาพ่อ
อะ
ไม่ได้หิวข้าวคุณพ่อขาหนูปวดท้อง
เอาเราแล้ว
หรอ
สแตน
จ๋า เห็นไหม นั่นเห็นไหม อ้าว โอ้ยล้มอีกแล้วโอ้โหไปหน่อยช่วยคุณหน่อยคุณหมอคุณหมอช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็วเอาคุณหมอช่วยหน่อยเอาคุณหมอช่วยอ่ะคุณหมอไปเอาที่วัดไข้มาเอาที่วัดไข้มา คนไข้ล้มแล้วคนไข้ล้มแล้วเอาคุณหมอจับดูหน้าผากสิจับดูหน้าผากก่อนจับหน้าผากดูก่อน โอ้ตัวร้อนไหมร้อนร้อนทำยังไงเอาวัดไข้วัดไข้ วัดไข้หน่อยลูก
โอ้ยเหรอคะ อะไรคะ
เท่าไหร่คะ
นั่ง
หลบก่อนหลบก่อน
ตาทำให้ลูกตาทำให้เอาหลบมาหลบมามันจะโดน
อากาศร้อน
อย่าไป
มันจะโดนมันจะโดน
โอ้ย
โอ้ยจ้าจ้า
โอ้ยไปเลยตรงนี้ เขาไม่ไปหรอนะ
จะเอานอนละปิดโทรศัพท์ละไม่ให้ดูละ
เอา เอ๋เราไป ใส่โลกเอ๋
สวัสดีปีใหม่แล้ว
โอ้ย
มือออกเอามือออกมันจะดี
ออกเร็ว เอาไปทำบ้านเราเอาทำว่าอาจ ด้วย อะไร แต่ทำให้
ได้ไหมนะ
เดี๋ยวไป
จะได้ไหมนะ จะได้ไหมนะ อ๋อโอ้ยมันรูใหญ่มากน้องกินไม่ได้เลยนมอ่ะ ขวดนมหนูรูใหญ่เหรอลูกอ่ะเอานี่ค่ะ
เอาคุณหมอจ้า
เอาคุณหมอเล่นเลยค่ะเล่นคุณหมอเลยเดี๋ยวยายเอาเครื่องมือให้ เอาเครื่องมือคุณหมอให้นะ
โอ๊ยมันหอมแล้วลูกเอง โอ๊ย แม่ แม่แตน
จ๋า
พ่อทำหักของของหมูเนี่ย
เย้
อ๋อ พ่อทำหักของหนูเหรอ
จางกับ
พ่อนี่
ใส่เองเนี่ย
พี่เอาเก่งเหรอ เก่งขับแท้ลูกข่อยไหม
ของเล่น
คนของเล่นมีคุณหมอด้วยนะลูก
โอเค
เล่นเลยค่ะ อึ๊บ
เอาเยอะไป
ขวดนมขวดนี้มันเหมือนฉีกใหญ่มันเลยไม่ดูดเอาไก่ใส่ถ้วยจานหน่อยลูก
ก็เปลี่ยนแต่หัวมันตัว
โอ้ยเขียวแล้วมันไปกี่ม้ากัด โอ้โห ใครเนี่ย ใครทำโอเพชรเหรอ
โทรศัพท์ใส่
เดี๋ยวตรงไหนอ่ะ